สวัสดีครับ มาพบกับดำเนิน JD และชีวิตฅนสร้างทางและท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับ ก่อนดูคลิปนี้ฝากกด Subscribe ให้กับเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเรากันด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวรถเทียนไชยแอร์ สายกรุงเทพชัยภูมิกัน วันนี้เราก็ได้นั่งรถสาย 28 เบอร์ 4 เป็นรถ 2 ชั้น เบนซ์ IBC เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบคันว่ารถคันนี้สวยงามกันขนาดไหนกรุงเทพชัยภูมิสาย 28 จะมีเส้นทางการวิ่งก็คือต้นทางสถานีหมอชิต วิ่งผ่านวังน้อย สระบุรี ปากช่อง และแยกต่างระดับสีคิ้ว ด่านขุนทด จัตุรัส และปลายทางจังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูบนรถกันนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นอย่างไร เมื่อเราขึ้นมาถึงชั้นบนนะครับ ก็จะมีการจัดเบาะเป็น 3 แถวนะครับ คือ 1 2 เบาะค่อนข้างใหญ่นั่งสบายนะครับ และมีที่ชาร์จ USB ให้เราได้ใช้ตลอดเส้นทางการเดินทางเลยนะครับ โดยรถสาย 28 นี้จะมีระยะทางการวิ่งประมาณ 325 ถึง 330 กิโลเมตร จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง จากกรุงเทพถึงชัยภูมิ วันนี้เราก็ออกเดินทางโดยประมาณ 8 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งชมวิวกันนะครับ ว่าเส้นทางจากหมอชิตจนถึงจังหวัดชัยภูมิเราจะผ่านบริเวณไหนบ้าง และมีวิวทิวทัศน์สวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกัน เมื่อเรานั่งมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเราก็จะมองเห็น โรงปูนนะครับก็ซึ่งบริเวณนี้ก็คือ อำเภอแก่งคอย เราก็จะสามารถมองเห็นโรงปูนได้จากหน้ารถและเห็น ภูเขารอบด้านเลยนะครับ เมื่อเรานั่งรถผ่านปากช่องมา เราก็จะถึงบริเวณเขื่อนลำตะคองหรือคลองไผ่ บริเวณนี้จะเป็นส่วนของมอเตอร์เวย์ อยู่ชั้นบนนะครับที่เราเห็นในภาพนี้ ก็ค่อนข้างสวยงาม ถ้าสังเกตให้ดี นะครับด้านขวามือจะมีกังหันลมไฟฟ้าอยู่ บริเวณบน ยอดเขาด้วยนะครับ รถเทียนไชยแอร์เนี้ย จะจอดให้เราพักผ่อนนะครับยืดเส้นยืดสายประมาณ20นาที ที่ปั๊มปตท.แถวคลองตะแบก อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อเราพักผ่อนยืดเส้นยืดสายเสร็จรถก็ออกเดินทางต่อ มุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยภูมิโดยมาถึง แยกต่างระดับอำเภอสีคิ้ว เราจะ เลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อไปจังหวัดชัยภูมิ ส่วนถ้าตรงไปก็จะไปจังหวัดนครราชสีมาขอนแก่นได้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศบริเวณทางต่างระดับอำเภอสีคิ้วนะครับ เมื่อนั่งรถมาประมาณ4ชั่วโมง หรือ ประมาณเที่ยงนะครับเราก็จะมาถึงอำเภอด่านขุนทด ซึ่งแยกไฟแดงนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับ เราก็จะสามารถไปเที่ยว วัดหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธได้นะครับ หรือวัดบ้านไร่นั่นเอง ประมาณบ่ายโมงเราก็มาถึงจังหวัด ชัยภูมิกันแล้วนะครับ ส่วนรถเทียนชัยจะมาจอดส่งผู้โดยสารที่บริษัทของเทียนชัยแอร์ ก่อนเข้าชัยภูมินิดเดียวเองนะครับ และก็จะไปส่งผู้โดยสารจุดสุดท้ายคือสถานีขนส่ง จังหวัดชัยภูมิ อีกจุดหนึ่งเป็นจุดสุดท้าย เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ รถบัสเข้าสู่ตัวจังหวัดชัยภูมิ เพื่อไปบขส.ชัยภูมิกันนะครับ เมื่อนั่งรถมาจังหวัดชัยภูมิ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็คืออนุสาวรีย์ พญาแล หรือ พญาภักดีชุมพลนะครับ ซึ่งเป็นที่รักและเคารพของ ชาวจังหวัดชัยภูมิ เมื่อรถกำลังเดินทางเข้าสู่บขส.ชัยภูมินะครับ เราก็มีโอกาสได้พบกับรถ ของบริษัทซันบัส ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวดำเนินใจดีจะไปรีวิวให้ชมกันนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจังหวัดชัยภูมิกันแล้วนะครับ ซึ่งมาถึง เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ซึ่งเราก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงนิดๆนะครับ เราก็เดินทางมาถึง จังหวัดชัยภูมิกันแล้ว ถ้าดำเนินบรรยายผิดพลาดประการใด หรือให้ข้อมูลไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยว แต่เรายังมีคลิป เกี่ยวกับรถบัสสนุกๆและรถบัสสวยๆให้ชม กดชมเลยนะครับ ทางด้านขวามือนี้ ยังมีคลิปดีๆให้ชมกันอีก